สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะปอก็จะมาแบ่งปันวิธีการพับดอกกุหลาบตูมในรูปแบบใหม่นะคะ ก็จะเป็นลักษณะดอกแบบนี้ค่ะ สวยงามทำง่ายมือใหม่ก็สามารถทำได้นะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของวัสดุและอุปกรณ์กันเลยค่ะ วัสดุและอุปกรณ์นะคะ ก็จะมีริบบิ้น เหรียญ และกรรไกรค่ะ ในส่วนของริบบิ้นนะคะ ในคลิปนี้ปาเลือกใช้เป็นของตาละคังเบอร์สอง หรือว่าขนาด สิบสอง มิลค่ะ เพื่อนๆจะใช้เป็นสีสันแบบไหนหรือว่าลวดลายต่างๆ ยี่ห้อไหนก็ตามชอบนะคะ เรามาดูวิธีการทำค่ะ เริ่มต้นการทำนะคะ ขั้นตอนแรกให้เพื่อนๆนำริบบิ้นมาตัดให้ได้ความยาว สามสิบหก นิ้ว จำนวน สี่ เส้น จากนั้นก็ตัดด้านปลายให้เป็นลักษณะปลายแหลมเพื่อจะได้ง่ายต่อการสอดค่ะ ซึ่งในคลิปนี้นะคะปาเลือกใช้สีริบบิ้นที่แตกต่างกันออกไปเพื่อจะได้ง่ายต่อการมองนะคะ เรามาเริ่มพับกันเลยค่ะ เริ่มต้นการทำนะคะ เพื่อนๆจับเส้นริบบิ้นพับครึ่งค่ะ โดยการประกบด้านปลายทั้งสองฝั่งเข้าหากันนะคะ จากนั้นก็กดบีบรอยพับให้เห็นได้อย่างชัดเจนค่ะ และเมื่อเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ในรูปแบบนี้ค่ะ และขั้นตอนต่อไปเราก็จะเริ่มต้นการทำฐานสี่ขั้นตอนแรกนะคะ เพื่อนๆแยกริบบิ้นออกก่อน สาม เส้น เหลือไว้ หนึ่ง เส้นเป็นเส้นหลักคือเส้นที่หนึ่ง และเมื่อเส้นที่หนึ่งตั้งขึ้นในรูปแบบนี้แล้วนะคะ ต่อไปเส้นที่สองค่ะ นำมาคล้องเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สาม คล้องเส้นที่สอง สุดท้ายเส้นที่สี่ คล้องเส้นที่สาม โดยจะสอดลอดผ่านเข้าห่วงของเส้นที่หนึ่ง จากนั้นดึงปลายของเส้นที่สามลอดผ่านเข้ามาค่ะ ต่อมาก็ดึงให้กระชับทุกเส้นค่ะ และเมื่อเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้ลักษณะฐานสี่ในรูปแบบนี้นะคะ และต่อไปเราก็จะเริ่มการทำฐานแปด โดยเราจะใช้ริบบิ้นเส้นที่อยู่ด้านบนเท่านั้นของทุกมุมค่ะ เริ่มต้นการทำมุมที่หนึ่งจะเป็นมุมที่อยู่ด้านล่าง ให้เพื่อนๆพับเฉียงขึ้นไปด้านบนขวา เส้นที่สองฝั่งขวา พับเฉียงขึ้นไปด้านซ้ายบน เส้นที่สามด้านบน พับเฉียงลงมาด้านซ้ายล่าง สุดท้ายเส้นที่สี่ฝั่งซ้าย พับเฉียงลงมาด้านขวาล่างแล้วสอดปลายเก็บเข้าไปด้านใต้เส้นที่หนึ่งค่ะ จากนั้นดึงให้กระชับและกดบีบให้แน่นค่ะ ก็จะได้ลักษณะฐานแปดในรูปแบบนี้นะคะ และต่อไปค่ะเราจะหยิบริบบิ้นขึ้นมาด้านบนทั้งหมดห้าเส้นโดยเวียนจากขวาไปซ้ายเริ่มต้นเส้นที่หนึ่งให้เพื่อนๆหยิบขึ้นมาจะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้นะคะที่อยู่ฝั่งตัวเรา ต่อไปเส้นที่สองค่ะ นำมาทับเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สาม ทับ เส้นที่สอง เส้นที่สี่ ทับ เส้นที่สาม สุดท้ายเส้นที่ห้าค่ะ ทับเส้นที่สี่ เมื่อเราหยิบริบบิ้นขึ้นมาด้านบนจนครบทั้งห้าเส้นแล้วนะคะต่อไปเราจะวางริบบิ้นที่อยู่ด้านบนลงไปด้านล่างและจะสลับริบบิ้นด้านล่างขึ้นมาด้านบนทำสลับกันวนไปเรื่อยๆจนกว่าริบบิ้นที่อยู่ด้านบนจะลงไปด้านล่างจนครบทั้งสามเส้นค่ะ เริ่มต้นการทำเส้นที่หนึ่งจะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดให้เพื่อนๆจับวางลงไปค่ะ และดึงเส้นที่อยู่ด้านล่างขึ้นมาทับ ต่อไปเส้นที่สองค่ะก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดเหมือนเดิมจับวางลงไปค่ะ และดึงเส้นที่อยู่ด้านล่างขึ้นมาทับ สุดท้ายเส้นที่สามค่ะก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดอีกเช่นเดิมจับวางลงไปเลยค่ะ และดึงเส้นที่อยู่ด้านล่างขึ้นมาทับ และเมื่อเราวางริบบิ้นที่อยู่ด้านบนลงไปด้านล่างจนครบทั้งสามเส้นแล้วนะคะ ต่อไปริบบิ้นที่เหลือด้านบนก็จะเหลือห้าเส้นจากนั้นเราจะลดริบบิ้นให้เหลือเพียงสี่เส้นค่ะ ให้เพื่อนๆนำริบบิ้นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดนะคะจับวางลงไปจากนั้นสี่เส้นที่เหลือด้านบนเราจะทำการสอดเก็บ โดยเส้นที่หนึ่งในการสอดก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดค่ะให้เพื่อนๆจับมาเลยนะคะ จากนั้นสอดปลายเก็บเข้าไปตรงช่องที่หนึ่งจะเป็นช่องที่ติดกับริบบิ้นเส้นสุดท้ายที่เราได้พาดลงไปก็คือช่องนี้ค่ะ สอดปลายเก็บเข้าไปค่ะและเมื่อปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับ เราก็จะได้ลักษณะแนวเส้นริบบิ้นแบบนี้ค่ะ ต่อไปเส้นที่สองในการสอดก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดเหมือนเดิมให้เพื่อนๆจับมาค่ะ สอดเข้าไปตามแนวเส้นเดิมนะคะ และเบี่ยงออกตรงช่องฝั่งซ้ายมือที่ติดกันค่ะ แบบนี้นะคะ ปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับค่ะ ต่อไปเส้นที่สามในการสอดค่ะก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดเหมือนเดิม ให้เพื่อนๆจับมาค่ะ สอดเข้าไปตามแนวเส้นเดิมนะคะและเบี่ยงออกตรงช่องฝั่งซ้ายมือที่ติดกันแบบนี้ค่ะ ปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับ สุดท้ายเส้นที่สี่ในการสอดให้เพื่อนๆจับมาค่ะ สอดเข้าไปตามแนวเส้นเดิมนะคะ และเบี่ยงออกตรงช่องฝั่งซ้ายมือที่ติดกันค่ะ เมื่อปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับค่ะ เมื่อเราสอดครบทุกเส้นแล้วนะคะ ต่อไปเราก็ดึงให้กระชับค่ะ เมื่อแนวเส้นริบบิ้นกระชับแล้วนะคะ เราก็จะได้ลักษณะแนวเส้นริบบิ้นแบบนี้ และขั้นตอนต่อไปให้เพื่อนๆพลิกกลับด้านนะคะ จากนั้นค่ะเพื่อนๆหยิบริบบิ้นมาหนึ่งเส้นจะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ที่อยู่ฝั่งตัวเรา จากนั้นริบบิ้นเส้นที่เราจับให้เราพาดลงไปหน้าเส้นที่สามทางด้านซ้าย เริ่มต้นการนับค่ะ เส้นที่หนึ่ง เส้นที่สอง และเส้นที่สาม พาดริบบิ้นเส้นที่หนึ่งลงไปหน้าเส้นที่สามที่นับ เราก็จะได้ลักษณะแนวเส้นริบบิ้นแบบนี้ค่ะ และเส้นต่อๆไปนะคะ เราจะทำวนไปทางด้านซ้ายเรื่อยๆจนกว่าจะครบห้าเส้น ต่อไปเส้นที่สองค่ะเหมือนเดิมค่ะ พาดลงไปหน้าเส้นที่สามทางด้านซ้าย เส้นที่สามค่ะเหมือนเดิมค่ะ เส้นที่สี่ค่ะ สุดท้ายเส้นที่ห้าค่ะ ก็พาดลงไปหน้าเส้นที่สามทางด้านซ้ายอีกเช่นเดิม และเมื่อเราพาดเส้นริบบิ้นลงไปด้านล่างจนครบทั้งห้าเส้นแล้วนะคะ ต่อไปริบบิ้นที่เหลือด้านบนก็จะเหลือสามเส้นตรงนี้เราจะทำการสอดเก็บ โดยเส้นที่หนึ่งในการสอดนะคะ จะเป็นเส้นที่อยู่ฝั่งซ้ายมือสุด ให้เพื่อนๆจับเส้นริบบิ้นโค้งเข้าหาตัวตามแนวเส้นค่ะ จากนั้นสอดปลายเก็บเข้าไปตรงช่องที่หนึ่งจะเป็นช่องที่ติดกับริบบิ้นเส้นสุดท้ายที่เราได้พาดลงไปก็คือช่องนี้ค่ะ ยกปลายสอดเก็บเข้าไปและเมื่อปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับ ก็จะได้ลักษณะแนวเส้นริบบิ้นแบบนี้นะคะ ต่อไปเส้นที่สองก็จะเป็นเส้นที่อยู่ฝั่งซ้ายมือเหมือนเดิม จับเส้นริบบิ้นโค้งเข้าหาตัวตามแนวเส้นค่ะ สอดเข้าไปตามแนวเส้นเดิมนะคะ และเบี่ยงออกตรงช่องฝั่งซ้ายมือที่ติดกันค่ะ ปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับ สุดท้ายเส้นที่สามค่ะเหมือนเดิมค่ะ จับเส้นริบบิ้นโค้งเข้าหาตัวตามแนวเส้น สอดเข้าไปตามแนวเส้นเดิมค่ะ แล้วเบี่ยงออกตรงช่องฝั่งซ้ายมือที่ติดกันค่ะ ปลายเส้นโผล่แล้วเราก็ดึงให้กระชับค่ะ และเมื่อเสร็จแล้วให้เพื่อนๆพลิกกลับด้าน จากนั้นนะคะเราจะใส่เหรียญในขั้นตอนนี้เลย ให้เพื่อนๆนำเหรียญมาเลยค่ะ จากนั้นนะคะให้เพื่อนๆสอดเหรียญเข้าไปตามแนวเส้นนะคะ แล้วก็หยอดเข้าไปด้านในเลย แบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วดึงให้กระชับค่ะ ค่อยๆไล่ดึงเก็บมุมหมุนวนไปเรื่อยๆค่ะ ดึงเพียงแค่เบามือนะคะ เพื่อนๆอย่าดึงกระชากแรงนะคะ เดี๋ยวจะทำให้แนวเส้นริบบิ้นของเรายับได้ค่ะ เมื่อแนวเส้นริบบิ้นของเรากระชับแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไป เราก็จะทำการสอดเก็บเส้นริบบิ้น เริ่มต้นการทำนะคะ ให้เพื่อนๆหยิบริบบิ้นมาหนึ่งเส้นค่ะ จะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ที่อยู่ฝั่งตัวเรานะคะ จากนั้นริบบิ้นเส้นที่เราจับ เราจะสอดปลายเส้นเก็บเข้าไปตามแนวเส้นเดิม โดยการสอดลอดผ่านสี่เส้นทางด้านขวาแบบนี้ค่ะ ปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับ และเส้นต่อๆไปนะคะ เราก็สอดเก็บวนไปทางขวาเรื่อยๆ จนกว่าจะครบทุกเส้นค่ะ เป็นการสอดเก็บในรูปแบบเดียวกันทั้งหมดเลยนะคะ เมื่อสอดครบทุกเส้นแล้วนะคะ เราก็ดึงให้กระชับมากยิ่งขึ้น พร้อมกับจัดระยะกลีบให้ได้เท่ากันเพื่อความสวยงามค่ะ และเมื่อได้ระยะกลีบที่เท่ากันแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปให้เพื่อนๆพลิกกลับด้าน จากนั้นนะคะ เราจะทำการสอดเก็บเส้นริบบิ้นซ้ำอีกหนึ่งรอบเริ่มต้นการทำค่ะ เพื่อนๆหยิบริบบิ้นมาหนึ่งเส้นนะคะ จะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ที่อยู่ฝั่งตัวเรา จากนั้นนะคะ ริบบิ้นเส้นที่เราจับ เราจะสอดปลายเส้นเก็บเข้าไปตามแนวเส้นเดิม โดยการสอดลอดผ่าน สาม เส้น ทางด้านซ้าย แบบนี้ค่ะ ปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับ และเส้นต่อๆไปนะคะ เราจะทำวนไปทางด้านซ้ายเรื่อยๆ จนกว่าจะครบทุกเส้น และเป็นการสอดเก็บในรูปแบบเดียวกันทั้งหมดค่ะ และเมื่อเสร็จแล้วนะคะ เราก็ดึงให้กระชับค่ะ และขั้นตอนต่อไปให้เพื่อนๆพลิกกลับด้านนะคะ จากนั้นค่ะ เราก็จะเริ่มต้นการทำกลีบดอกตรงกลางในลักษณะนี้ค่ะ เริ่มต้นการทำค่ะ เส้นที่หนึ่งค่ะ เพื่อนๆหยิบมาเลยนะคะ จะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ที่อยู่ฝั่งตัวเรา จากนั้นนะคะ ริบบิ้นเส้นที่เราจับ ให้เพื่อนๆจับเส้นริบบิ้นบิดอ้อมไปทางด้านหลังให้ปลายเส้นชี้ไปทางด้านซ้ายในลักษณะนี้ค่ะ จากนั้นจับเส้นริบบิ้นโค้งคว่ำลงค่ะ ก็จะเป็นลักษณะกลีบทรงกรวยแหลมในรูปแบบนี้นะคะ และต่อไปค่ะ เพื่อนๆยกปลายสอดเก็บเข้าไปตรงช่องที่สองทางด้านซ้ายนะคะ เส้นสีม่วงนะคะ คือเส้นที่ปาทำ จากนั้นเรานับไปอีกสองช่องทางด้านซ้ายมือ ช่องที่หนึ่ง และช่องที่สอง ยกปลายสอดเก็บเข้าไปค่ะ ปลายเส้นโผล่ชี้ลงด้านล่างแบบนี้ ดึงให้กระชับแค่พอประมาณอย่าเพิ่งดึงแน่นค่ะ เพราะว่าถ้าเราดึงแน่นจนเกินไปนะคะ ช่องในการสอดของเส้นต่อๆไปจะทำให้เราสอดยากค่ะ ตรงนี้นะคะ เส้นที่หนึ่งก็เสร็จไปแล้วต่อไปนะคะ เส้นที่สองหรือว่าเส้นต่อๆไปในการทำ เราจะทำวนไปทางด้านขวาเรื่อยๆ จนกว่าจะครบทุกเส้น ต่อไปเส้นที่สองค่ะ จับขึ้นมาด้านบนเลยค่ะ แล้วจับเส้นริบบิ้นบิดอ้อมไปทางด้านหลังให้ปลายเส้นชี้ไปทางด้านซ้ายเหมือนเดิม จากนั้นจับเส้นริบบิ้นโค้งคว่ำลงค่ะ และยกปลายสอดเก็บเข้าไปตรงช่องที่สองทางด้านซ้ายเหมือนเดิม เส้นสีเหลืองนะคะ คือเส้นที่ปาทำ จากนั้นนับไปอีกสองช่องทางด้านซ้ายมือ ช่องที่หนึ่ง และช่องที่สอง เราก็สอดปลายเก็บเข้าไป และเส้นต่อๆไปค่ะ ทำเหมือนเดิมเลย ช่องในการสอดก็เป็นช่องที่สองทางด้านซ้ายมือเหมือนกันค่ะ เมื่อเราสอดเก็บไปเรื่อยๆนะคะ ปลายเส้นเราก็ยกเข้าไปในห่วงนะคะ แล้วก็สอดเก็บเข้าไปตรงช่องที่สองทางด้านซ้ายเหมือนเดิมค่ะ ยกปลายสอดเข้าไปในห่วงเท่านั้นค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วเราก็ดึงให้กระชับแค่พอประมาณนะคะ วิธีการโค้งเส้นริบบิ้นก็เหมือนกันทุกเส้นค่ะ เมื่อเราสอดครบทุกเส้นแล้วนะคะ ต่อไปเราก็ดึงให้กระชับค่ะ ค่อยๆไล่ดึงเก็บมุมหมุนวนไปนะคะ พร้อมกับจัดระยะกลีบให้ได้เท่ากันเพื่อความสวยงามนะคะ และเมื่อได้ระยะกลีบที่เท่ากันแล้วขั้นตอนต่อไปให้เพื่อนๆพลิกกลับด้าน จากนั้นนะคะเราจะทำการสอดเก็บเส้นริบบิ้นซ้ำอีกหนึ่งรอบ ซึ่งรอบนี้จะเป็นรอบสุดท้ายในการสอดเก็บค่ะ เริ่มต้นการทำค่ะ เพื่อนๆหยิบริบบิ้นมาหนึ่งเส้นนะคะ จะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ที่อยู่ฝั่งตัวเรา จากนั้นริบบิ้นเส้นที่เราจับ เราจะสอดปลายเส้นเก็บเข้าไปตามแนวเส้นเดิม โดยการสอดลอดผ่านสามเส้นทางด้านซ้ายค่ะ แบบนี้นะคะ ปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับ และเส้นต่อๆไปค่ะ เราจะทำวนไปทางด้านซ้ายเรื่อยๆจนกว่าจะครบทุกเส้น และเป็นการสอดเก็บในรูปแบบเดียวกันทั้งหมดนะคะ และเมื่อเสร็จแล้วค่ะ เราก็ดึงให้กระชับค่ะ และเมื่อแนวเส้นกระชับแล้วนะคะ ตรงส่วนของปลายเส้นที่ยังเกินอยู่ตรงนี้นะคะ เราก็ตัดออกให้หมด โดยการตัดให้ชิด จะเริ่มตัดจากเส้นไหนก่อนตรงนี้ก็ตามถนัดกันเลยค่ะ ค่ะและเมื่อตัดปลายเส้นออกแล้วนะคะ เราก็จะได้ตรงส่วนของเหรียญโปรยทานที่จะเป็นลักษณะดอกกุหลาบตูมในรูปแบบนี้ค่ะ สวยงามแล้วก็ทำง่ายมากๆ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับป๊าด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ